เพื่อนๆจำฉากที่ Iron Man พยายามจะทำเครื่องย้อนเวลาใน Avengers Endgame กันได้ไหมครับ
ขอปรับอีกทีครั้งสุดท้ายก่อนปิดจ็อบคืนนี้ คราวนี้ขอลองทำเป็นรูปแบบ Mobius Strip กลับด้าน ลองดู
Mobius Strip คืออะไร แล้วทำไมในหนังต้องใช้ Mobius Strip ด้วย Mobius Strip คือพื้นผิวทางคณิตศาสตร์ที่มีลักษณะแปลกประหลาดและน่าทึ่ง ถูกค้นพบอย่างเป็นทางการในคศ หนึ่งแปดห้าแปด โดยออกัสเฟอร์ดินานด์โมเบียส มันเป็นพื้นผิวที่มีด้านเดียวและขอบเดียวเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าเราเอามือสัมผัสไปตามความยาวของ Mobius Strip โดยไม่ยกมือขึ้นเลย เราจะพบว่ามือของเรานั้นได้ลากผ่านทุกส่วนของ Mobius Strip และกลับมาบรรจบที่จุดเริ่มต้นเสมอ โดยเพื่อนๆสามารถสร้าง Mobius Strip เองได้ง่ายๆ แค่เอากระดาษที่เป็นแถบยาวๆ บิดปลายด้านหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็ติดเข้ากับปลายอีกด้านหนึ่ง เราก็จะได้ Mobius Strip แล้วนั่นเองครับ ทีนี้กลับมาตอบคำถามว่าทำไมในหนังต้องใช้ Mobius Strip ในการสร้างเครื่องย้อนเวลาด้วย คำตอบคือในหนังหยิบ Mobius Strip มาใช้เป็นตัวแทนของแนวคิดเส้นโค้งของเวลาที่ปิดสนิท Mobius Strip จะทำให้คนที่เดินทางข้ามเวลาสามารถระบุตำแหน่งของอนุภาคในขณะที่เคลื่อนที่ผ่านมิติควอนตัมได้ ส่งผลให้คนเหล่านี้กลับมาสู่ปัจจุบันได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยนั่นเอง แต่มันก็คือเรื่องแต่งนะครับ แค่หยิบความเจ๋งของ Mobius Strip มาใช้เฉยๆ แถม Mobius Strip แบบกลับด้านที่โทนี่พูดในตอนแรกในโลกความจริงมันก็ไม่มีด้วยซ้ำ มันเป็นแค่ technobabble ที่ทีมบทใส่ไว้ให้โทนี่ดูฉลาดนั่นเองครับ